มาเจอกันอีกแล้วนะครับทุกคนกับทางร้านของเรานะฮะร้านเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะมือสองแล้วก็ขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือสองตัวนี้จากทางร้านของเรานะครับเป็นสีบลูยีนเข้มเข้มเข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วกางเกงตัวนี้นะครับขนาดตามป้าย W34 L32 ขนาดวัดจริง L 34 ยาวทั้งตัว 42 ปลายขา เดี๋ยวครับแป๊บนึงนะผมกลับด้านหน้าให้ดูนะฮะเนี่ยนะฮะ จะกลับด้านหน้าให้ดูนะครับ กางเกงตัวนี้นะครับ ขนาดวัดจริง L 34 ยาวทั้งตัว 42.5 ปลายขา 8 นิ้ว made in ตุรกีราคา 1,650 บาท ราคา 1,650 บาท รหัส 301 รหัส 301 ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ ติดต่อเข้ามาขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับกับทางแอดมินเรากางเกงตัวนี้ไม่มีหูใส่เข็มขัดนะครับกางเกงตัวนี้จะไม่มีหูใส่เข็มขัดจะเป็นกระดุมให้แขวนกับเอี้ยมแบบนี้นะฮะทางร้านจะมีเอี้ยมไปให้นะครับกางเกงตัวนี้ราคา 1,650 บาท ท่านไหนสนใจติดต่อ 0961519525 กางเกงตัวนี้นะครับ กางเกงตัวนี้เป็นสีบลูยีนเข้มเข้มมากเลยนะทุกคนนะกางเกงตัวนี้สีเข้มมากนี่ฮะปลายขาเขาเย็บแบบลูกโซ่นะฮะลูกโซ่ใหญ่ๆนะฮะเส้นด้ายใหญ่ๆเลยฮะกางเกงตัวนี้ ตะเข็บริมโพ้งเข้มนะฮะตะเข็บริมโพ้งสีเดียวกับกางเกงครับผมสวยๆนะฮะปลายขา ลูกโซ่นี่ก็คือว่าถ้างานปลายขาลูกโซ่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็คือว่าทางคอรีไวนะฮะเด็กรีไวเนี่ยจะมั่นใจได้เลยนะครับว่า งานปลายขาเย็บแบบลูกโซ่นี้จะต้องมาจากโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นนะฮะ จะมีอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมเท่านั้นที่มีเครื่องจักรที่ใช้เย็บแบบลูกโซ่นี้ได้นะฮะถ้าจากใช้เย็บแบบลูกโซ่นี้จะไม่มีตามชุมชนหรือว่าหมู่บ้านทั่วไปนั่นเองนะฮะ กางเกงตัวนี้นะครับสภาพตามคลิปเลยนะฮะสีสวยๆเข้มๆนะฮะทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะเข้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ กางเกงตัวนี้จะเป็นกระดุมให้แขวนกับเอียมอย่างที่แจ้งไปแล้วต้นคลิปนะฮะนี่นะจะใส่กระดุมแล้วก็แขวนเอียมนะฮะป้ายจะเป็นป้ายหนังแท้ป้าย Red Tab สกรีน2หน้านะฮะป้าย Red Tab ตัวนี้จะสกรีน2หน้าสีเข้มมากเลยทุกคนไม่มีที่ตินะฮะกางเกงตัวนี้ แต่ไม่มีหูใส่เข็มขัดนะครับทุกคนกางเกงตัวนี้จะไม่มีหูใส่เข็มขัดท่านไหนไม่ซีเรียสก็ขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางแอดมินผมได้เลยนะฮะกางเกงตัวนี้ราคา 1,650 บาท W34 L32 วัดจริง L 34 ยาวทั้งตัว 42.5 ปลายขา 8 นิ้วเป็นงานประเทศตุรกี ราคา 1,650 บาท รหัส 301 ท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ ขอดูรหัส 301 กับทางแอดมินได้เลย ทางร้านเราจะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะฮะส่งของทุกวันไม่มีวันหยุดครับผม ทางร้านเราก็มีลูกค้าประจำนะฮะก็อุดหนุนกันเป็นประจำนะฮะ มีลูกค้าประจำที่ให้ความไว้วางใจทางร้านเรากับผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ในฐานะที่เป็นเจ้าของร้านนะครับ ทางร้านเราจะมีแอดมินนะครับผม ให้บริการตอบบริการลูกค้าอยู่ตลอดนะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 0961519525 ยินดีให้บริการขอบคุณครับ